สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้พี่แบมสิพามายางโกะทั่วโกะทั่วก็คือว่ามายางเล่นนะจ๊ะมายางออกกำลังกาย แล้วก็สิมาเว้าประสบการณ์ชีวิตเฮ็ดจั่งใดจั่งใดมาอยู่เดนมาร์ก หุ่นอ้วนๆเตี้ยๆป้อมๆจั่งพี่แบมคือได้มาอยู่เดนมาร์กแล้วชีวิต คือได้มา ได้มาฮอดปานนี้เนาะสิบอกจะพูดคร่าวๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวพี่แบมก็จะพูดคร่าวๆเพื่อจะเป็นแนวทางให้สาวๆคนไหนกำลังมองหาฝรั่งหรืออยากให้ชีวิตตัวเองดีมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่า ถามพี่แบมว่าถ้าได้แฟนฝรั่งแล้ว ชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าไหม มันก็แล้วแต่คน เนาะจ้ะเนาะมันก็แล้วแต่คนบางคนก็ไปเจอแฟนไม่ดีบางคนก็เจอแฟนดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่า เรานิสัยยังไงเรากินเราดื่มเราเที่ยวไหม นี่แหละจ้ะพี่แบมก็ไม่อยากจะพูดไปเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ว้าวเรื่องคนอื่นไปเอามาเข้าเรื่องพี่แบมดีกว่าเนาะ พี่แบมก็จบมสามการศึกษา การศึกษาเอ้ย จบมสามกศน พี่แบมสิย่างไปทางนี้เด้อจ้ะเดี๋ยวเพิ่งสิเอ้ยให้เบิ่งให้เบิ่ง มันมีสองทางทางนี้ มันมีสองหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้านนี้เขาเรียกนับแคหนึ่ง นับแคหนึ่งกันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงพี่แบมอยู่นับแคทุพี่แบมก็จะมีผู้ใหญ่บ้านดูแลอีกคนนึงเราก็จะพาเดินเดินไปฝั่งของเราเนาะเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังต่อจ้าต่อจ้า เราก็มาต่อเรื่องของพี่แบมต่อเนาะจ้ะเนาะ จบปหก พี่แบมเคยเว้าว่าพี่แบมบ่มีไฮ่บ่มีนาเนาะ เมียฝรั่งบางคนเขาเจ้าว่าชีวิตเขาเจ้าลำบากบ่มีไฮ่ ทำไร่ทำนาแต่คนที่ไม่มีนาจะไม่ลำบากกว่าเหรอว่าบ่จ้ะแม่พี่แบมก็ไม่มีที่ไม่มีทางเลยจ้ะมีแต่ที่ปลูกบ้านเล็กๆที่ยายทิ้งไว้ให้แม่ก็เป็นชื่อแม่สมัยก่อนแม่ก็เอาไว้ให้แม่ก็เสียให้จ้ะพ่อแม่พี่แบมเสียตั้งแต่พี่แบมอายุสิบห้าสิบหกปี หลังจากนั้นพี่แบมก็มา จบปหกก็ไปเลี้ยงหลานที่กรุงเทพเนาะไปเลี้ยงหลานที่พี่แบมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละจ้ะโอ้ยหนาวพี่แบมก็ลืมถุงมือมา ไปเลี้ยงหลาน ลูกอ้ายลูกอ้ายคนที่คนที่สาม พี่แบมมีพี่ชายหกคน พี่ชายคนที่สามจ้ะ แกมีลูกพี่แบมก็ไปเลี้ยงหลานตั้งแต่เขาออกมาสิบห้าวัน พี่แบมก็จบปหกก็ไปเลี้ยงหลานได้หน่อยปหกไปเลี้ยงหลานจนหลานได้เก้าเดือนพี่แบมก็เลยไปหาออกออกงานไปอยู่กับอายอายคนที่สี่ที่ห้านะจ๊ะ ไปอยู่อีกเอ้ยไปอยู่ ถนนพระรามสามไปอยู่ซอยโล่งเหล็กไปอยู่โล่งรอจ้ะอายพักอยู่น้ำเจ้านายพี่แบมก็ไปอยู่ ไปอยู่นำกันบัดที่นี่พี่แบมก็ไป พี่แบมก็ไปเรียน ไปเฮ็ดงานอยู่วัดดอกไม้ ไปเรียนตัดสินใจเฮ็ดงานนำเรียนนำเพราะว่าพี่แบมก็อยากเรียนพี่แบมก็ค่อนข้างจะเรียนดีอยู่จ้ะ ก็ไปเรียนเรียนจบสองปีเฮ็ดงานบ่เคยได้เฮ็ดโอนะเขาเจ้าดอกจ้ะเพราะว่าไปเรียนทั้งแรกจนจนจบสองปีก็ได้จบมสามพอจบมสามพี่แบมก็ สมัยแต่กี้มันบ่มันคิดบ่ได้เนาะบ่ จบมสามก็ไปเฮ็ดงานห้างเลยจ้ะห้างไปตามห้าง ไปสมัครบริษัท ไอ ซี ซี International ไปเป็นหน่วยแทน ของเสื้อผ้าตาไก่ยี่ห้อเลอคอกสปอร์ตทิป บัดที่นี่เว้าคร่าวๆเนาะจับพลัดจับถูกะ อายุหลายหลายขึ้นเฮ็ดงานอายุหลายๆขึ้นชีวิตก็ผกผันเลิกกับพ่อเลิกกับพ่อของลูก ก็เลยได้ก็ลำบากบัดนี้ก็เริ่มลำบากพออายุเยอะก็เริ่มลำบากแล้วทีนี้พี่แบมก็ ก็ไปอยู่กับพี่ชายคนที่สี่พี่ชายพี่แบมคนที่สี่แกก็เป็นสาวประเภทสองแล้วจ้ะแกเป็นกระเทยเนาะ แกเป็นกระเทยแกก็ เล่ากะเล่ากะเอาพี่แบมดึงพี่แบมเข้าไปเฮ็ดงานนำอยู่ เล่าเป็นหน่วยจัดทรงทรงสภาพี่แบมก็เป็นแม่บ้าน แม่บ้านมาที่นี่ เฮ็ดงานเงินเดือนหกพันอยู่เสาร์อาทิตย์ พี่แบมก็ติดหมู่จ้ะบ่เคยดื้อเนาะพอเลิกจะพอมีลูกสมัยพี่แบมเป็นสาวพี่แบมก็ได้แฟนเลยมันก็เลยบ่ได้ดื้อบัดที่นี่พออายุยี่สิบเอ็ดเลิกกับแฟนคนที่สอง กะหูกะกะกะติดหมู่เนาะกะดื้อดื้อบัดที่นี่ก็บ่ได้ดื้อแบบว่า กะภาษาวัยของของวัยรุ่นเนาะแต่อ้ายอยู่กับอ้าย อ้ายพี่แบมเราเป็นกระเทยเราเสียแล้วตอนนี้เราเสียแล้ว บัดที่นี่ แล้วกะ พี่แบมก็ไปเรียนนวด ไปเรียนนวดเพราะว่าอยากได้แฟนฝรั่ง เพราะว่ามีหมู่เขาได้ฝรั่งแล้วเขามาเขามาบ้านถามเขาเจ้าว่าติดต่อฝรั่งให้แน่เขาเจ้าก็ว่าคือบ่ไปหาเอาเองไปเฮ็ดงานบาร์ติล่ะ เออซึ่งหุ่นจังเฮามันสิผ่านเหรอว่าบ่จ้ะก็เลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปที่จะตามที่เขาว่าก็บ่กล้านำแหละสมัยแต่กี้ บัดที่นี่ ถามว่าที่เคยถ้าเคย เคยบอกให้คนติดต่อให้นะเคยบอกเคยจ้ะทุกคนแหละเนาะอยากได้แฟนฝรั่งก็ให้หมู่ติดต่อให้เขาก็บ่ติดต่อให้ดอกจ้ะ พี่แบมก็สิบอกทุกคนเด้อว่า ท่านผู้ใดมีแฟนฝรั่งน่ะเขาบ่ติดต่อให้ดอกจ้ะถ้าบ่แม่นญาติกันถ้าบ่แม่นหมู่ฮักกันอีหลีเพราะเพราะหยัง เพราะคนเฮาเนาะกว่าจะได้ฝรั่งไปหาเอาเองจ้ะ แล้วฝรั่งมันก็บ่มาหาเฮาดอกท่านเฮาบ่ เกี่ยวโอ้ยลื่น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  เกี่ยวเขาอยู่ฝรั่งก็บ่มาหาเฮาดอกจ้ะเห็นบ่จ้ะ ลื่นกับ บัดที่นี่นั่นละพี่แบมก็สิเว้าต่อเนาะ พี่แบมก็ไปเรียนนวด อายุสามสิบนี่แหละ อยู่ ถามว่าพี่พี่แบมเว้าคร่าวๆเนาะ เรียนจบแล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานเลยเด้เรียนจบแล้วก็ไปอยู่นำเอื้อยอยู่สมุทรปราการ ออกจากงานออกจากงาน ออกจากแม่บ้านนะจ๊ะออกไปออกจากแม่บ้าน ไปอยู่นำเอื้อยเพราะว่า ติดหมู่พี่แบมใช้ชีวิตแบบว่าติดหมู่แล้วก็ดื่มกินเหล้าเที่ยว เงินออกมาบ่เหลือบ่พอฮอดค่า ใช้พี่แบมก็เลยติดลบเงินติดลบบัดทีนี้ เพราะความเจ้าของติดหมู่ ก็บ่ต้องโทษหมู่ดอกจ้ะโทษเฮาเองนี่แหละบัดทีนี้ บัดทีนี้ก็ออกมาอยู่กับเอื้อย เรียนจบแล้วเด้จ้ะเรียนเรียนนวดจบแล้วแต่ว่าก็บ่ได้ใช้วิชาที่เฮาเรียนมาก็ไปอยู่กับเอื้อยไปเลี้ยงเด็กน้อย คู่กับเอื้อยบัดทีนี้ มีอยู่มื้อหนึ่ง หมู่หมู่ที่เรียนนวดนำกันเพิ่นมีร้านนวดเพิ่นก็โทรหาพี่แบมเนาะเพิ่นก็โทรว่า แบมมามาเฮ็ดงานกับพี่บ่ ก็ไปก็ลองไปเบิ่งซึ่งเจ้าของพักอยู่สมุทรปราการ แต่ว่า เพิ่นอยู่ร้านเพิ่นอยู่กรุงเทพ อยู่หลังบิ๊กซีดาวคะนองก็ไปบ่ได้นวดฝรั่งดอกจ้ะนวดคนไทยนวดพ่อค้าแม่ค้านวด ซุมเขาเจ้าเจ็บหนักๆเพราะว่าเราแก้อาการเนาะพี่น้าน่ะเราแก้อาการขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วเนาะเราแก้อาการไปที่นี่เฮาเป็นใหม่ๆเขาก็บ่ให้เฮานวดเนาะน้ำหนักเฮาบ่ถึงเราก็เลยเราก็อยากซอยพี่แบมเราก็เลยเฮ็ดจั่งใดวะบ่แม่นสิได้มีรายได้เราก็เลยพยายามติดต่อหมู่เราเรากว้างขวางเนาะ หมู่เราซึ่งเฮ็ดงานนำโรงแรมออคิด เขารับหมอนวดคือว่ารับหมอนวดนวดทัวร์นวดทัวร์เกาหลี แล้วก็เลยว่า ตอนนั้นเฮาก็บ่ได้ท่านวดเด้จบใหม่ๆก็จริงแต่ว่าเฮาบ่ได้ท่านวดเด้เฮาต้องไปฝึก เผอิญโชคดีข้างร้านเรามันผัดมีมีพี่คนหนึ่งเพิ่นเคยเฮ็ดงานสปามาแต่ว่าเราเราออกจากงานสปาแล้วมาเปิดร้านตัดผม เราก็อยู่ข้างๆร้านพี่นาเราก็สอน สอนให้พี่บอมแบมเราบอกว่าแบมมาพี่อ้ายสิสอนให้แล้วก็สอนจนเป็น เป็นแล้วก็ไปเฮ็ดงาน เพราะว่า ร้านเอโรงแรมออคิดนะเขาเอาหมอนวดที่เป็นทา ท่าราชสำนักเลย ท่าของอันนี้บัดที่นี่ พี่แบมพี่แบมก็เรียนกับเราอยู่สามมือมั้ง พอได้เงินแล้วก็ซื้อของให้เราน่ะเราเราก็บ่เอาแต่ว่าเราบอกว่าพี่สอนให้สิมีรายได้ระวังสิก็ดีก็เจอแต่คนดีๆเนาะบัดที่นี่ อืม ไปไป ไป นวดทั่ว ซึ่งเฮาเบิ่งหมู่น่ะจ้ะเพราะว่ามันเป็นห้องโถงไงเลยเฮาบ่ได้นวดห้องเดียวเดียว มันนวด ยาวแบบว่าห้องโถงไงเลยเขาบ่ได้ปิดกั้นเขาบ่มีผ้าม่านนะจ๊ะเพราะว่านวดแล้วชั่วโมงหนึ่งแขกเขาก็สิให้ทิปเฮาก็เอาเงินทิปไปแลกซุมื้อก็สิได้มื้อประมาณ สามสี่ ชั่วโมง แต่ว่าทัวร์ลงเดิกค่ำเฮาก็กลับบ้านสมุทรปราการบ่ได้มันเดิกแล้วรถก็บ่มีเฮาก็นอนกับพี่นางเสียอาศัยว่าเราก็ให้นอนร้านบัดทีนี้ จนว่ามื้อหนึ่ง บ้านพี่บ้านพี่สาวพี่แบมน่ะ เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเท่าเฮาเนาะ เป็นหมู่บ้านเท่าเฮาปะที่นี่มันมีมันมีบ้านตรงข้ามบ้านสุดซอยนั่นล่ะ เพิ่นคนศรีสะเกษหนองทรายเพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ตเป็นเด็กเรือเรามาเยี่ยมเอื้อยเล่าร้อยวันพันปีเราก็บ่เคยมาเยี่ยมเฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นนี่แหละจ้าดวงสิได้ไปอยู่ภูเก็ตเนาะเราเป็นเด็กเรืออยู่ภูเก็ต เอื้อยพี่แบมนะพี่กล้วยน่ะอุ้ยนั่นลื่นเห็นบ่จ้ะ แล้วก็เลยว่าแบม คุณนายเพิ่นว่าเอิ้นเอิ้นพี่แบมเนาะฉันมีข่าวดีจะบอกเธอฉันไปติดต่อเธอไปภูเก็ตบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่แบมก็บ่ก็บ่อยากไปเนาะย้านพี่แบมว่าสิไปได้จังไดล่ะไปกับไอ้ชัยไอ้ชัยสิพาไป เอื้อยก็ไปติดต่อเพิ่นไปถามว่าน้องอยากน้องเฮ็ดงานนวด เอาน้องไปเฮ็ดงานนำได้บ่แล้วก็ว่าเรามีหมู่เปิดเรามีหมู่เปิดร้านนวดอยู่ภูเก็ตไปติล่ะระวังสิแต่ว่า ถ้าไปน่ะต้องมีเงิน เงินกินเงินใช้อย่าไปเดือดร้อนแล้วเด้อระวังสิเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้จักเพิ่นดอกฮู้จักแต่เอื้อยเพิ่นพี่น้อยพี่สาวเพิ่นน่ะก็ไป ซึ่งไปมื้อที่ไปนะ เอื้อยพี่แบมกะ ยืมเงินข้างบ้าน สามพัน ให้พี่แบมไป ไปนั่งรถทัวร์บขส ไปลงภูเก็ตเฮาก็บ่เคยนอน พี่แบมเว้าจริงๆเด้อจ้ะพี่แบมดื้อก็จริงนะ สมัยเป็นวัยรุ่นแต่บ่เคยนอนนอนบ้านหมู่จ้ะนอนกับอ้ายกับเอื้อยตลอดบ่เคยไปนอนเฮือนไผบ่เคยไปนอนกับหมู่แล้วก็บ่เคยอยู่กับหมู่นำแล้วก็บ่เคยอยู่ผู้เดียวอยู่แต่กับอ้ายกับเอื้อยตลอด ตลอดในชีวิตที่ผ่านมาบ่เคยนอนผู้เดียวนั่นแหละจ้ะ บัดที่นี่ก็ไป ไปภูเก็ตเนาะโอ้ยมันก็มืดไปภูเก็ตรู้สึกว่าไปฮอดทั้งเช้า ได้เงินไป สามพัน มีเงินอยู่นำมือ สามพัน ซึ่งยืมเขาเจ้ายืมข้างบ้านไป จริงๆแล้วเพิ่นก็บ่ให้ยืมดอกแต่ว่า เอื้อยเอื้อยพี่แบมว่าเดี๋ยวเงินเดี๋ยวเงินตาเดเงินพี่อ้าย เงินพี่อ้ายพี่แบมออกเดี๋ยวสิคืนดอก เอาพี่อ้ายไปอ้างแต่ว่าพี่อ้ายก็บ่ฮู้ดอกว่าหมู่พี่แบมยืมเงินเขาเจ้าไป บัดที่นี่ ไปมือแรก ไปไปไปภูเก็ตมือแรก ทั้งเช้าไปฮอดทั้งเช้าตีห้า ไอ้ใช่แล้วก็ให้เบอร์แล้วไว้อืมแล้วให้เบอร์แล้วไว้ก็เลยโทรหาเราแล้วก็ว่านางวินมาหาอ้ายเพราะว่า หม่องที่เราอยู่น่ะเขาบ่ให้ผู้หญิงอยู่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาหาอ้ายเดี๋ยวอ้ายสิพาไปหาหมู่อ้ายระวังสิ จ้านั่นล่ะจ้าเดี๋ยวพี่แบมสิมาเล่าต่อเด้อ อี พี สองเด้อจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นพี่แบมถึง ได้มาอยู่เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณที่รับชมติดตามชีวิตพี่แบมเด้อ ผู้ใดที่อยากได้แฟนฝรั่งกะเขามาศึกษาเขามารับชมเด้อจ้ะเด้อพี่แบมสิบอกหมดเปลือกเด้อจ้ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ต่อ อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า